บ้านแดงไม่ได้เปิด
เป็นผ้าที่เป็นเนื้อผ้าที่ใส่ได้ทั้งปีนะคะแม่
นึกว่าโดนบล็อกอีกแล้ว เนื้อสเวตเตอร์จากทรง crop ค่ะลูกค้าทรง crop
คิตตี้
ทรง crop คือแบบลอยนิดๆนะตัวนี้เป็นแบบเอวเว้าน่ารักมากๆลูกค้าไม่ต้องดูอะไรเยอะความใหม่ของ Apple น้องแนะนำให้ดูที่สกรีนแม่น้องสกรีนน้องแน่นแน่นปึกมากๆนะคะสกรีนน้องแน่นปึกมากๆ
นี่มันตึ๊ดๆเลย
เพราะความรวดเร็ว กี่บาทไม่รู้ตัวรีวิวจำได้แล้ว
สามพันสามพัน
ต้องกี่บาท
ลุกไปสามพันสอง
กี่บาทไม่รู้
ลุกไปสามพันสอง
คิตตี้น่ารักมากแม่จ๋า
ไอ้ดูราคานี่สเวตเตอร์ขอบเท่าไหร่
สามพันสอง สามพันสอง
ไม่ใช่ เดี๋ยว
ใช่เมื่อกี้ไปดู ตอนที่ไปเอามา ข้างล่างสุด
SWK
สามพันเก้า
อ่ะตัวรีวิว สามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะพี่คะ พี่ดูราคาพี่ค่ะ
สามพันเก้าตัวรีวิวสามพันเจ็ด
อ่าตัวรีวิว สามพันเจ็ดร้อยค่ะพี่
เฮ้ยนี่สวยนี่สวยนี่สวย
น้องเป็นสเวตเตอร์ขอบของผู้หญิงนะลูกค้า เป็นทรงสั้นๆอย่างนี้เลย นี้เลยน่ารักมากโคตรใหม่เลย ตัวไหนมีสกรีนจะสกรีนแน่นปึกแน่นปัก ดึงมาให้ดูตรงนี้
หอมหอม
ใส่แล้วมันอย่างนี้ กับกางเกงเอวสูงเนาะคือแบบเลิศเนาะ น้องสวยนะเออชมพูกับแดงแม่เราสู้กันจ้ะเราไม่มีใครยอมใครค่ะ ไม่ยอม
แดงด้วยดูด้วย
น่ารักมาก สีสันดีสุดๆลูกค้าดูเอา น้องเป็นทรงสั้นนะพี่จ๋า
เอาไม่โชว์หน่อย
สปริงอุ้ยส้มหวานเจี๊ยบ ขอบนะมองเป็นโซเขาเรียกสเวตเตอร์ขอบนะคะความความยาวแค่ประมาณเอวเท่านั้นไม่ยาวมากเนาะ โอ้เอาไปแล้ว นี่ปะโส
นี่เหรอ
น่ารักมีทั้งคอกลมทั้งพูดนะคะลูกค้าอยู่ในกระสอบเดียวกันเนาะสีสันสวยมาก
นี่สีดำ
ใครเอาตัวรีวิวบอกได้เลยโคตรน่ารักพี่จ๋า โคตรน่ารักค่ะเราจะไม่ใส่หุ่นกันเลยเหรอ ลืมใส่หุ่นหรือเปล่า
ดูมาดิ
ลืมสิ ลืมสิเอ้า
ความใหม่เอ่ยอะไรเอ่ยแม่
เอาใส่หุ่นบ้างดิ
สวยมาก
สวยมาก ลอยเวอร์ลูกค้าดูนี่ข้างหน้า อันนี้ข้างหลัง นี่ข้างหลังเด้อ ใส่กางเกงเอวสูงนะคะน้องจะแบบขอบนะน้องเป็นขอบนะคะ
อ่ะแม่มา
วาย ทู เค เลยจ้ะ ว าย ทู เค สุดๆลูกค้าไม่ต้องรอหน้าหนาวนะหน้าร้อนใส่ได้เลยใส่แล้วแรปโยไปเลยจ้ะ
ใส่หุ่น
อืม เก๋มาก
น้องเขาใส่ได้ทั้งปีจ้ะแม่ น้องเขาใส่ได้ทั้งปี
ใส่อุ้ยลูกค้าการ์ตูนเยอะจริงนะการ์ตูนมั่งปักมั่งเนี่ยเยอะ พื้นน้อย มีพื้นบ้างเหมือนกันแต่ว่าน้อย
ได้ป่ะพี่
ตัวนี้ก็น่ารัก
อย่างนี้ได้ป่ะ
ออก เออ
เซ็กซี่เกิน
เออ สุดเลย ออกจากบ้านอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้พาจับเลยอะพา
จำเลยนะ ถึงว่าใครทำนมเบี้ยวลูกค้าน่ารักจริงๆสกินแน่นตุ๊บจริงๆค่ะ
น่ารักเลย
สกินแน่นตุ๊บเลย
โอ้โห การ์ตูนลูกค้า
อันนี้ไม่มีมันเลยเหรอ ตัวเล็กใส่ยังไงเนี่ยร่วมร่วมไหม
โอ้ เอฟโอน่ารักมาก
อุ๊ย แม่ ตัวนี้ F แล้วหนึ่ง เมคี้ อุ้ยน่ารัก โอ้ยเป็นไง เมคี้เข้ามาค่ะ เมคี้ ต้องใส่ถุงเล็ก
น่ารักอ่ะ ขอซื้อได้ไหมตัวนั้น
เออ
ได้เปล่าน่ารักมาก
ลูกค้ามันน่ารักไปหมดเลยนะกระสอบเชื่อเลยว่าเป็นเป็นงานที่จะขายง่ายมากๆนะคะ กลุ่มวัยรุ่นเลยนะคะ งานแบบนี้
ไม่ใหญ่นะลูกค้า
เดี๋ยวนี้เด็กป สี่ ป ห้าเขาก็ใส่เสื้ออย่างนี้แล้วแม่
ก็ใส่แล้วใช
จ่ริงๆเนี่ย
ไปรุ่นเขาใส่แล้วเขาเริ่ม
เนาะ
ป หนึ่ง ป ห้า ป หก คือแบบ
ใส่แล้ว
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเนาะสตาร์ทที่อายุประมาณสิบสองไหม
ขนาด สิบเอ็ด สิบก็ไปรุ่นนี่ลูกอายุปสามมาใส่เสื้อกับแม่แล้วนะจ๊ะ
เออสิบเอ็ดสิบสองไปแล้ว เออ
คุณแม่ค่ะหนูอยากใส่เสื้อคุณแม่
ต้องใส่แบบนี้
อะไรอย่างเงี้ยต้องเสียสละเลยนะจ๊ะ
มีมีลูกแล้วเหรอ หลานหรือเปล่า
ลูกคน
อันนี้มีลูกแล้วเหรอยัง มิกกี้ข้างหลัง ข้างหน้าน้องเป็นมิกกี้เล็กปัก ปักตรงนี้นะคะ สีเขียวแล้วก็ดึงดึงฮูดได้ด้วยน่ารักมาก น้องมิกกี้
ที่เขาจากมากเลย
สีเออสีดีมาก
คุณแม่ดู
เธอดู
ความแฟชั่นเขา
เอ อ ดูดูดูนี่นี่ดูแขนคือตัวไหนดีสกรีนนะพี่เอ้ย สกรีนมันถึงอกถึงใจจริงๆสกรีนถึงอกถึงใจน้องจริงๆเราสกรีนแน่นตุ๊บเลยเนี่ย
ซื้อเยอะมีเลทส่งแม่มา
มา
อยากขายห้ากระสอบสิบกระสอบมา
สิบสิบด้วย มีถึงเหรอ
มาแล้ว
ไม่จริงเปล่า
ดึงให้ดูสกรีนแน่นๆแล้วนี่ดึงให้ดู
แน่
โอ้ย
ขานั่นตุ๊บ
แอล
โหไม่มีอะไรจะใส่แล้ว
ไปใส่
นี่ไง
เปลี่ยนสิ ไม่ยากตรงไหนน่ารักออกเนาะลูกค้าเนาะน่ารักมากสเวตเตอร์ crop เนี่ยแนะนำให้เอาเลยว่ามันขายง่ายนะคะขายได้กลุ่มค่ะนี่ นี่ลอยเวอร์ตัวนี้มาสิ ลอยเวอร์มา ลอยไปถึงไหน ไหนแล้วเนี่ย
นี่สั่งหุ่นอ้วนมาหรอ
หืม
ที่มา
ใช่
ของพอ
สั่งอวบสั่งอวบมา
ของพอเปล่า
ไหนนี่ก็สวยอะ
สั่งอวบมาอีกสอบ เต็มร้านแล้วตอนนี้ ดูเวลาลูกค้ามาบอกขายหุ่นไหมคะ ทำงานมันน่ารักเห็นไหมทรงแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะคะมีแบบแค่ถึงเอวกับร้อยขึ้นมานะคะเป็นทรงแบบนี้หมดเลยทั้งกระสอบ
นี่
มีทั้งคอกลมทั้งฮูดค่ะ
บางทีแอดมินไปไลฟ์ซื้อก็ตัวหนึ่งก็แพงอยู่นะแม่มือสอง
เออตัวนึงอ่ะต้องมีสองร้อยพี่จ๋าสกรีนแน่นจริงๆแน่นแบบจับอกจับใจพี่คะ แนะนำแนะนำว่าตัวนี้สีส้มก็สวยอ่ะ ไม่เป็นสวย น่ารัก
เอานั่นออกเลย
อ๋อ เอาอะไรออกเอาออกไป
โบกัน
สวยไปหมดลูกค้าสวยไม่เหมือนกันแล้วก็แย่งกันใส่หุ่นขนาดมีหุ่นสิบตัวนะยังไม่พอเลย
เออ นอนนู่นปะ
เขียวแบบว่าเขียวแบบน่า
เดี๋ยวก็เหยียบ
เขียวที่แท้จริง
รักมาก
พี่คะ คือหนูอยากจะโชว์ที่สกรีนจริงๆนะเสื้อผ้าเนี่ยจะใหม่จะเก่าเนี่ยแม่ มันต้องสกรีนเป๊ะไว้ก่อนนึกออกไหม สกรีนเป๊ะเนี่ยแปลว่าผ้ามันใหม่ นี่หนูใส่แขนด้วยน่ารัก
รีวิวไหมพรมผ่าหน้าหนาให้หน่อยครับ
ได้ค่ะ
อะไร เขียว
Heavy cardigan ใช่ไหมแม่ Heavy cardigan ญี่ปุ่นใช่ไหม
เดินกลับมาแล้ว
อุ้ย อุ้ย
กระแทกมือเหรอ กระดุมเหรอ
ร้อนเหรอ
กระดุมกระดุม
เอาอีกมือนึง
ไอ้ที่มือข้างนี้เจ็บก็เพราะอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย
เอาวางไง
น่ารักแม่ดู
เอาไปสะบัดตรงนู้นเลย
สเวตเตอร์ crop
เจ็บมาก
แม่สเวตเตอร์
ลองโดนตานะ
crop มีทั้ง hood และไม่ hood นะคะ
ตาน้องไม่คุ้ม
น่ารักจริงอะไรจริง
น่ารักมากลูกค้าโอ๊ย
confirm ไหวอะ
ไหวสิ
ดังปรับ
ได้ยินเหรอ
เหมือนเจ็บแล้วแบบว่า
จะรีวิววันไหนคะ Heavy Cardigan
วันนี้วันนี้ไม่น่าจะทันแล้วพี่จ๋า หมดเวลาอีกแล้ว วันอาทิตย์ได้ไหม วันจันทร์เลยดีกว่าอุ้ยดูดิแม่ดูดิน่ารัก
แม่วันนี้ใครจะรีบซื้อรีบนะพรุ่งนี้ร้านปิดนะ
ใช่ร้านหยุด
น่ารัก แต่
เธอเอาชมพูออกดิ
แต่ว่าวันนี้รับหน้าร้านหรือร้านละมูฟได้ถึงหนึ่งทุ่มนะคะได้ถึงหนึ่งทุ่มนี่น่ารักอะแม่
น้อยออกปะ โอ๊ย
นู่นไง
เอาเลยเอานั้นด้วยอยากเอาไปใส่
เลือกแขวนไม่ถูกเลยทีนี้
สวยชอบ
เออตัวนี้ก็น่ารัก
อ่อยด้วย
ลูกค้าเจ็บจังเลยอ่ะ
ถ้าไปรีดนะแม่หรือไปแบบ
ไปรีดให้มันเรียบพี่จะเห็นทรงสวยๆเนาะนี่
ใช่ แขวนแบบ
ใหญ่เอาตัวนู้นมา
คือเห็นเวลาเขาแขวนขายตามห้างตามร้านมันสวยแม่
เออมันสวยถ้ามันเรียบอ่ะ มันสวยมาก
เท่ากันเหรอ
เราโชว์มาอย่างนี้เราไม่เห็นแบบว่าลวดลายที่แท้จริง
ดูดูกันมันเล็กกว่า
เพราะว่ามันยับ
แต่คือน้องขายดีอยู่แล้วเนี่ยผ่าหน้าก็มี น่ารักไหมล่ะ น่ารักจริง อุ้ยโสภา มีให้ถอดอีกไหม ดูน้องหมีอ่ะ อ๋อ เห็นไหม
นี่ไงก็สวยนี่
เออชอบเหมือนป้า เห็นไหมเล็กใหญ่มีหมดเลยลูกค้าจ๋าทรงขอบทั้งนั้น
ตรงแฟนคอกลมด้วยเลยพี่
ทรงขอบล้วน
ใช่ป่ะ
มีทั้งคอกลมทั้งฮูจ้ะ
ไม่แต่แฟนคอกลมด้วย เราใส่
อ่ะเปลี่ยนอันนี้ด้วย ไม่เลยเราให้ลูกค้าดูทุกตัวนะคะลูกค้าสามารถย้อนดูได้หมดเลยนะ ช่องทาง ตูนจับมาสิ ไม่กล้าสะบัดหรอกกลัว มีคอกลมก็น่ารัก คอกลมก็น่ารักใส่แล้วแบบจำจำเอวนิดนึงลูกค้านะคะ สีโคตรปากหวานเลย งาน Apple นี่สีแบบน่ารักสีมันน่ารักอันนี้คอปีม
น้อง
เออ
ชอบสกรีนภาษาอังกฤษ
สกรีนมันแน่นจริงๆนะ แน่นปุ๊บเลย
แม่ดู อยากได้ตัวนี้
มันฟอนต์เหรอ
น่ารัก
เนี่ยตัวไหนมีสกรีนนะสกรีนคือแน่นหมดเลย ดึงตรงเนี้ย ไม่แตกเลย ตัวไหนมีสกรีนสกรีนแน่นหมด หุ่นเต็ม ขนาดมีหุ่นแล้วนะหุ่นก็ยังเต็มสกายเอ้ยสกายเอ้ยหุ่นเต็มอดีรุส เธอ ฟอน อดีรุส
ใส่ได้ป่ะเพื่อน
สีแดงนี่ก็สวยนะเนี่ย
ไม่
เพื่อนใส่ได้ป่ะ
เนี่ยพี่ไอ้ดีดู
เออใส่อดีรุสไป นี่น้องแดงค่ะ
อุ้ยเสือ
นี่ดูข้างหลัง
อืมน่ารัก
อุ้ยตัวนี้น่ารักเคนโซ่เหรอ คือแบบหัวแดง
นี่ก็สวย
อุ้ย ใส่หุ่นอะไรอีกอะ
พูดไปแล้ว เราแต่พูดได้หรอ
เดี๋ยว โอ๊ย
แล้วส่งกดมา
มา
ส่งกดมาในกลุ่มลูกค้าบอกก็พูดอยู่คนเดียว
ตู่ ตู่ตู่บอกเปลี่ยนอีกแล้ว
อะไร
หมออะไรเลยมาตามมา
ลูกค้ามันน่ารักมากเลย
พี่ตรงเรื่องตู้ได้ไงไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
รายการ
เอาอีกแล้ว
ติดกับพี่ปอยเลย
น่ารักลูกค้าน่าน่ารักมากเลยอ่ะดูที่หุ่นดูค่ะคือตอนนี้สลับ
เร็วๆไปแล้วเสร็จแล้ว
แทบจะไม่ทันตัวเล็กไอ้ตัวเล็กเปลี่ยนเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากโชว์อยากโชว์
เอาค่ะเดี๋ยวโอ้ยดูสีดิสีลูกกวาดมาก น่าดูสีสเวตเตอร์ขอบหน่อยความยาวประมาณเอวนะคะลูกค้า เอวหนูลอยขึ้นไปนะ น้องมีทั้งคอกลมและฮูดนะคะ
อือหือดูสี
เป็นเนื้อสเวตเตอร์นะคะ
ดูสีฝั่งนี้อือหือ
แล้วสวยมาก สวยจริงๆ สีดีสกรีนสวย
เหลืองแดงส้ม
สกรีนแน่นบอกว่าเลย
เขียว
สกรีนแบบแน่นตุ๊บ
จะกินไม่แตกเลยนะจ๊ะ
แน่นตุ๊บเลยจ้ะ
คิตตี้ไม่โชว์ด้วยอือหือ
ดูสีค่ะดูสีดิ คิตตี้ก็ไม่โชว์จ้า ของดีมันเยอะมากอะลูกดูดูดูทุกหมู่ทุกเหล่าอ่ะใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แต่ไม่ไม่มีรูปใช่ไหม